สวัสดีครับ วันนี้เรามีวัตถุมงคลมานำเสนอนะฮะเป็นกระทิงมหาอำนาจนะครับ หลวงพ่อเงินเตชะธัมโมนะฮะวัดบ้านอ้ออำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมานะฮะ สำหรับรายการนี้นะครับเป็นเนื้อเจ้ามันปูนะฮะจัดสร้างเป็น39ตนนะครับ ราคาบูชาอยู่ที่ 3,000 บาทนะฮะรายการนี้นะครับ กระทิงมหาอำนาจขนาดนี้เป็นขนาดบูชานะความยาวจะอยู่ที่18เซนนะครับความสูงจะอยู่ที่9เซนนะฮะ กระทิงมหาอำนาจนะมีไว้ป้องกันสิ่งอัปมงคลต่างๆนะเช่นภูตผีปีศาจหรือว่าสิ่งลี้ลับที่เรามองไม่เห็นนะครับ นะหรือว่าตั้งไว้ที่โต๊ะทำงานหรือว่าที่บ้านนะจะดีนะสนใจนะสั่งบูชาได้ที่ศักดิ์ศรีพระเครื่องนะฮะ เบอร์โทรศัพท์นะสอบถามกันได้นะครับที่ 093-659-5691 นะฮะ ผมศักดิ์ศรีพระเครื่องนะยินดีรับทุกสายครับ ท่านใดที่เข้ามาดูแล้วนะก็รบกวนนะกดติดตามแล้วด้วยนะเพื่อไม่พลาดโอกาสในคลิปต่อๆไปนะนี่นะเจ้าทองเจ้ามันปูนะนี่จะเขียนไว้เลยนะหลวงพ่อเงินเตชะธัมโมนะฮะ สำหรับด้านนี้นะครับจะเป็นวัดบ้านอ้อนะจังหวัดนครราชสีมานะ สำหรับยันด้านนี้นะครับจะเขียนยันนมะพะทะไว้นะเป็นดินน้ำลมไฟธาตุทั้งสี่นะครับสำหรับด้านนี้จะเป็นยันนาชานีตินะฮะเป็นยันโชคลาภนะทำมาค้าขายนะครับ มาดูกันนะใต้ท้องนะอุปผงมวลสารพุทธคุณ108นะฝังตะกรุดเงิน2ดอกนะครับ เนี่ยฮะ นะครับท่านใดที่เข้ามาดูเราแล้วนะก็ขอรบกวนนะครับกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดโอกาสในคลิปต่อๆไปของเรานะฮะผมในนามศักดิ์ศรีพระเครื่องนะฮะ ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ